สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่กรงปีนังนะครับ ทุกคนอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลกรงปีนังอำเภอกรงปีนังนะครับ จังหวัดยะลา วันนี้เราจะพาทุกท่านลงพื้นที่ไปชมและเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าบาติก ผ้าบาติกคือศิลปะผ้าพื้นเมืองที่มีความงดงาม และเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราจะไปพบกับช่างฝีมือในชุมชนที่สืบทอดภูมิปัญญากันนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับทุกคนโปร
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันมัสกะฮะเวจากกลุ่มอิบรอฮิมบาติกปะกาปะคือได้เรียนรู้มาจากประเทศมาเลเซีย เป็นเวลาสี่ปีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อืมทำผ้าบาติก แล้วก็หลังจากนั้นกาปะก็เริ่มมาทำบาติกที่กลุ่ม ตั้งกลุ่ม
ลำดับแรกเราต้มเทียนให้ละลายก่อน และแล้วก่อนที่เราจะลงลวดลายหรือลงสี เราต้องทำการดึงผ้าเพื่อให้สะดวกสบายในการวาดลวดลายต่างๆ ตอนนี้เรามีลายที่เขียนด้วยเทียนไว้แล้ว ต่อไปเราจะเริ่มลงสีกันนะครับ เราสามารถเลือกสีที่ต้องการลงบนผ้าและผสมสีตามต้องการ หลังจากที่เราผสมสีเสร็จแล้ว เริ่มระบายสีใช้พู่กันแตะสีและระบายลงบนผ้า ค่อยๆไล่ระดับสีให้สวยงาม เทคนิคไล่สีหากต้องการให้สีดูกลมกลืน สามารถใช้เทคนิคการไล่สีโดยใช้น้ำช่วยเกลี่ย ผลงานของเราก็จะออกมาในรูปแบบสวยงามตามที่เราต้องการท้ายนี้เรามีอีกวิธีหนึ่ง เรามีแม่พิมพ์ที่เตรียมไว้เพื่อให้สะดวกสบายในการทำงาน รวดเร็วในการจัดการเวลาลงบนผ้า